เวียดนามสะเทือน อาเซียนสะท้าน ชาวฮานอยตาค้าง บารมีโค้ชไทยของจริงครับ เมื่อทีมโค้ชโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองของอันฮานอยถล่มดองอันทันฮาวสามต่อหนึ่งสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่สาระดีกีฬาดังครับ เรื่องราวข่าวสารวงการกีฬาเรื่องน่ารู้คอมเมนต์ต่างๆ และสาระวาไรตี้ทั่วไป คลิปนี้ครับขอนำพาท่านผู้ชมมารับชมบารมีโค้ชโก้ของเราครับพี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หลังจากที่ลาออกจากฮองอัญญาลายครับพี่โก้เข้ามาคุมของอันฮานอยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีชนะมา สอง นัดรวด โดยการมีชัยเหนือผู้มาเยือนครับโฮจิมินห์ซิตี้ สองต่อศูนย์ เมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และพาลูกทีมบุกไปคว้าชัยเหนือซองลามเงะอ่าน หนึ่งต่อศูนย์ ครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับนำพาลูกทีมกงอันฮานอยเปิดบ้านห่างดายสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของดองอันทันฮวาวนะครับและเจ้าบ้านก็ไม่ผิดหวังครับนาทีที่ สิบสอง โฮทันใดยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เริ่มต้นครึ่งหลังมาได้ สิบห้า นาทีครับห่างดายสเตเดียมเสียงดังกระหึ่มอีกครั้งเมื่อเหงียนกวงไฮยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำ สองต่อศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ครับดองอันทันฮาวไม่ยอมแพ้ครับไล่จี้มา หนึ่งต่อสอง จากเลอวันทางเข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ลูกทีมซิโก้ครับได้จุดโทษ ผู้เล่นทีมเยือนลุยอันโตนิโอครับผลักจิโอวาเน่ล้มลงในกรอบเขตโทษ วี เอ อาร์ ทำงานครับกรรมการโงดุยลันเป่าจุดโทษทันที วันแทงครับสังหารไม่พลาด เพิ่มสกอร์ให้เจ้าบ้าน เป็น สามต่อหนึ่ง และชนะไปด้วยสกอร์นี้ครับ ภายหลังจากการแข่งขันจบลงครับก็ได้มีแฟนฟุตบอลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายชมพี่โก้ของเรายกใหญ่เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรามารับฟังความคิดเห็นกันเลยครับเริ่มต้นจากความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามท่านที่หนึ่งครับสุดยอดชรักเกียรติสุข ชาวเวียดนามนะครับจะอ่านพี่โก้ของเราเกียรติศักดิ์เป็นเกียรติสุขนะครับ ความคิดเห็นท่านที่สองครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเกียรติศักดิ์มาคุมกองอันฮานอยก็มีความแตกต่างพิสูจน์ได้ว่าฮองอัญญาลาอยู่ในคุกไม่ใช่โค้ช เรามารับฟังความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลเวียดนามท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าเป็นเวลานานแล้วที่มีการแข่งขัน ผู้เล่นวีลีกท้องถิ่นยิงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลเวียดนามท่านต่อมานะครับฉันไม่เคยดูวีลีกเวียดนามมาก่อนวันนี้ฉันรักฟุตบอลมากความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อมาครับเกมประสานงานอย่างมั่นใจชัยชนะที่สมควรได้รับ ก่อนที่จะมีความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าถ้วยรางวัลกำลังจะมาในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับกองอันฮานอยเล่นเกมนี้ดีกว่าสองเกมที่ผ่านมา ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับสามชนะต่อเนื่อง ก่อนที่จะมีแฟนฟุตบอล ท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยี่สิบเอ็ด แต้มไปรองจ่าฝูงฮองอันยาไลคุณพลาดแล้วปล่อยซิโก้มา ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ วันนี้กองอันฮานอย เล่นได้ดีดาราก็เปล่งประกายยินดีด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าวันนี้เราเล่นกันอย่างกระตือรือร้นดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับวันนี้กองอันฮานอยเล่นได้ดีการชนะสมควรแล้วที่ได้รับ แฟนบอลท่านต่อมาครับจากสปป.ลาวได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าสุดยอดครับพี่โก้ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างของแฟนฟุตบอลนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งผมคัดนำมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับเอาละครับภายหลังการแข่งขันครับพี่โก้ของเราก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า
สองเกมแรกก็เหมือนให้ให้น้องๆทุกคนได้มีแมตช์ฟิตแล้วก็ให้ความมั่นใจ ให้เขาเล่นให้สนุก ครับแล้วก็เกมนี้เรารู้ว่าทันฮวาเนี่ย ก็ชนะมาสามแต้มมา เรื่อยๆอยู่แล้วเรามีความมั่นใจ ประกอบกับตอนที่กวางฮานอย เล่นซูเปอร์คัพ แพ้มา สามหนึ่ง ณตอนนั้นทุกคนก็รู้ดีว่าแต่วันนี้เราแพ้ไม่ได้ฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือต้องสามแต้มเท่านั้น แล้วก็ทุกคนก็เล่นด้วยความ สบายใจ แล้วก็เดินทางเป้าหมายเพราะเราบอกแล้วว่า เป้าหมายของเราคือต้องการไล่บี้นำเด่นให้ได้นั่นคือเป้าหมายของเราน้องๆเล่นวันนี้ดีแล้วแต่ก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของร่างกายเรื่องของความมั่นใจ ตอนนี้กองหายน่าจะมั่นใจแล้วแล้วก็เป็นตัวหลักของทีม ก็ยังต้องกองหายเองยังคุยกันอยู่ก็คุยกันตลอดว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงตัวเองอีกไหมโค้ชก็จะให้ไอเดียเพิ่มเติมนะ ลูกยิงไกลอะไรพวกนี้เรากองหายมีจุดเด่นเรื่องลูกยิงไกล นะครับแล้วก็เรื่องเซตพีซนะ เราก็ต้องทำงานให้ให้ให้เพิ่มขึ้นกองหายตอนนี้ก็ เขาก็เชื่อฟังนะแล้วเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่แล้วก็เขาเป็นผู้นำนะครับถือว่าพัฒนาได้อีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นอีก ตอนแรกว่า ในบ้านสังหยากวางหายกัปตัน สังคัด ตันตายกัปตัน สังมีดิน เวียดอันกัปตัน ไปเยอะคำบอกของเวทีมีดิน ทางไหนเขาจะเวียดอัน
Thì ban đầu dự định của tôi là sân nhà sẽ dành cho Hải sẽ là đội trưởng, sân khách thì sẽ là Tấn Tài và là sân sân ở Mỹ Đình sẽ là Việt Anh. Nhưng mà vì đội không có cơ hội đá ở Mỹ Đình cho nên hôm nay tôi trao cái đội.